สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเชฟแดน วิดีโอนี้มาพบกับเมนู ซอสพริกไทยดำนะครับ เป็นตัว Black Pepper Sauce นะครับ ก็มาดูวิธีการทำนะครับ ก็เริ่มต้นแนะนำวัตถุดิบนิดนึงนะครับ ก็จะมี ตัวเนยนะครับ เนยสด เนยจืด มีหอมแดงนะครับ มีหอมใหญ่นะครับ มีกระเทียมนะครับ มีโรสแมรี่นะครับ มีตัวใบ bay leaf นะครับ เครื่องเทศ มีตัวไทม์สักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีแป้งรูนะครับ เผื่อไว้นะครับ ในกรณีที่ซอส ไม่ข้นนะครับ เราก็ใช้แป้งรูช่วยได้นะครับ มีเกลือนะครับ มีพริกไทยดำนะครับ แล้วก็ออริกาโน่ครับ แล้วก็วิปปิ้งครีม แล้วก็มีตัวแม่ซอสนะครับ เป็น brown sauce หรือว่า gravy sauce อยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมทำไว้ในวิดีโอแรกนะครับ ของ ตัวซอสทั้ง 3 ซอสนี้นะครับ ก็สามารถไปดูตัวนี้ก่อนได้นะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นแม่หลัก แล้วก็สามารถจะแตกมาเป็นซอสอื่นๆได้อีกมากมายนะครับ ผมทำไว้เป็นซอสเห็ดแล้วก็ตัวซอสพริกไทยนะครับ แบบง่าย ก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มต้นก็เช่นเดิมนะครับ ใส่เนยนะครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับ ตัว หอมแขกนะครับ หอมใหญ่นะครับ สับละเอียดนะครับ อาหารฝรั่งก็ ส่วนใหญ่จะขาดไม่ได้ก็คือ กระเทียมหอมแดงหอมใหญ่นะครับ ที่ต้องมีสับติดตู้เย็นไว้เลย ผมใส่ไวน์แดงเพิ่มไปหน่อยนะครับ เฟรมเข้าไปหน่อย เพื่อให้เกิดความหอมของซอสนะครับ ตอนลงไวน์ก็จะใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับ เพื่อไล่แอลกอฮอล์ให้หมดให้คงเหลือไว้แต่กลิ่นนะครับ หลังจากนั้นผมเอาพริกไทยดำนะครับ ใส่ลงไปผัดด้วย เพิ่มความหอมนะครับเพราะว่า เบสเราคือ ซอสพริกไทยนะครับ หอมได้ที่แล้ว ผมเติม ตัวเกวี่นะครับหรือว่าบาวซอสซึ่งเป็นแม่ซอสนะครับ ตามลงไป ตอนนี้ที่สาธิตนี่ผมใช้ประมาณ250 ซีซีนะครับ ตัวแม่ซอสเนี่ยมาจากของทางบราวน์ซอสของคนอนะครับ ก็คือเป็นวิธีการทำแบบ สำเร็จรูปนะครับ รวดเร็วขึ้นนะครับ ผมมาเพิ่มความหอมด้วยเครื่องเทศนะครับก็มีผมใส่ไทม์ ใส่ออริกาโน่สับละเอียดนะครับนิดหน่อย แล้วก็โรสแมรี่นะครับ แล้วก็ใบ bay leaf เพื่อเพิ่มความกลิ่นหอมนะครับ ตัวซอสรู้สึก ใส่ไปนิดนึงก็ผมเพิ่มเติมแป้งรูสักนิดนึงนะครับ แป้งรูก็เกิดจากแป้งสาลีกับ ตัวเนยนะครับหรือว่าน้ำมัน ต่างๆนะครับ ผสมคลุกรวมกัน แล้วก็เคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ปรุงรสชาตินะครับด้วย เกลือนะครับ นิดหน่อยนะครับเพราะว่า จากแม่ซอสก็มีรสชาติที่เข้มข้นอยู่แล้วผมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ สามารถใช้ตัวผงอโรมาตเพิ่มเติมได้นะครับถ้าเราต้องการไม่มีปัญหานะครับเป็นผงปรุงรสแบบของอาหารตะวันตกนะครับ เริ่มข้นตามที่ต้องการแล้ว ผมอยากได้เพิ่มพริกไทยดำอีกสักนิดนะครับ ตัว ซอสพริกไทยเนี่ย ของฝรั่งสามารถใส่ตัว bell pepper ลงไปได้นะครับ หรือว่า ใส่เป็นพริกไทยอ่อนรูดเม็ดลงไปได้แล้วก็ใส่เห็ดลงไปได้ด้วยนะครับไม่มีปัญหานะครับก็นับเป็นซอสพริกไทยเช่นเดิมนะครับ อันนี้ผมทำเป็นแบบว่า standard แบบง่ายซอสพริกไทยล้วนๆนะครับสามารถนำไปประยุกต์ได้ครับเป็นซอสพริกไทย3สีก็ได้ใช้พริกไทยขาวพริกไทยดำ แล้วก็พริกไทยสดของบ้านเราก็ได้นะครับก็ยิ่งหอมอร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับ หรือว่าจะใช้ตัว red pepper ก็ได้นะครับตัวพริกไทยแดงนะครับก็มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับประมาณนี้หลังจากนั้นก่อนขึ้นเนี่ยผมก็จะใส่ตัว วิปปิ้งครีมนิดหน่อยนะครับ เพิ่มความ creamy ให้กับตัวซอสนะครับแล้วก็สีสันนวลน่าทานขึ้น ก็ ชิมรสชาติให้ ถูกต้องแล้วก็ถูกใจแต่ละท่านอีกครั้งหนึ่งได้นะครับไม่มีปัญหา สีสันหน้าตาประมาณนี้ครับซอสพริกไทย ซอสพริกไทยดำนะครับตัวนี้ ก็จะเข้มข้นแล้วก็อร่อยแล้วก็เป็นตัวยอดนิยมเหมือนกันของสำหรับบ้านเรานะครับ ราดได้หลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งไก่นะครับแล้วแต่ความต้องการ ประมาณนี้นะครับตัวซอสพริกไทยเข้มข้นน่าดู น่าทานมากครับ ก็ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ